ฉลาม เจ้าทะเลผู้ทรงอำนาจ กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มีนักล่าผู้เงียบงันที่ครองห่วงโซ่อาหารมานานนับร้อยล้านปี ฉลาม สัตว์นักล่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกใต้ทะเล ด้วยประสาทสัมผัสที่เหนือชั้นฉลามสามารถตรวจจับการสั่นสะเทือนในน้ำได้แม่นยำ จมูกของมันรับกลิ่นเลือดได้แม้ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ฟันคมหลายร้อยซี่เรียงกันเป็นแนวพร้อมผลัดใหม่ตลอดชีวิต ทุกส่วนของร่างกายถูกสร้างมาเพื่อการล่าและอยู่รอด แต่ฉลามไม่ได้เป็นเพียงนักล่าโหดร้ายอย่างที่มนุษย์เข้าใจ ในระบบนิเวศพวกมันคือ ผู้รักษาสมดุลของท้องทะเลคอยกำจัดสัตว์ป่วยและอ่อนแอเพื่อให้วงจรชีวิตใต้ทะเลดำเนินต่อไปอย่างมั่นคงทว่าทุกวันนี้ฉลามกลับถูกล่าอย่างหนักเพียงเพราะครีบของมันถูกนำไปทำซุปหรูหราในบางประเทศ แต่เบื้องหลังคือการสูญพันธุ์อย่างเงียบงันของผู้พิทักษ์แห่งทะเล ฉลามอาจเป็นสัตว์ที่หลายคนหวาดกลัว แต่แท้จริงแล้วพวกมันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง การดำรงอยู่ของชีวิตใต้ผิวน้ำที่เราทุกคนควรร่วมปกป้อง หากคุณชอบกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะคลิปจะมาทุกวันเวลา แปดโมงเช้าขอบคุณค่ะ